กิ๊บบ์พาชมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานครประเทศไทย
Chao Phraya River, Bangkok, Thailand.
กิ๊บบ์นำภาพความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาและริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทยเกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำสาขาหลักสองสายจากภาคเหนือคือแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านโดยมาบรรจบกันที่ปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์โดยจะเห็นความแตกต่างของสายน้ำทั้งสองได้อย่างชัดเจนกล่าวคือแม่น้ำน่านมีสีค่อนข้างแดง ส่วนแม่น้ำปิงมีสีค่อนข้างเขียวเมื่อมาบรรจบกันแล้วจึงค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกันกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่จากนั้นไหลลงไปทางทิศใต้ผ่านจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครก่อนออกสู่อ่าวไทยที่ปากน้ำในอำเภอเมืองสมุทรปราการและอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเพื่อนๆคงเคยเรียนกันมาบ้างแล้วเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยา กิ๊บนำความรู้มาทบทวนให้นะคะพร้อมบรรยากาศที่สวยงามค่ะ